ตอนนี้ ผมเข้ามาในวัดมะขามพงนะครับ บริเวณตรงที่คนเขาไม่เข้ามากันนะครับ คือคนเขามาเขาจะ เขาจะไปไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงปู่อะไรที่ตรงนั้นนะครับ แต่บริเวณตรงนี้ คือแบบ โล่งมากแล้วก็ มีต้นไม้ใหญ่ๆมากนะครับ เลยเข้ามาสำรวจนะครับ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้เข้ามานะครับก็ขออนุญาต ท่าน หลวงพ่อนะครับ มา เดินมาสำรวจ พื้นที่นะครับ พื้นที่บริเวณของวัด วัดมะขามโพงเนี่ย คือพื้นที่ของเขาเนี่ย จะติดกับ แม่น้ำนะครับ จะติดแม่น้ำ นะครับ คืออยู่ริม แม่น้ำใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำ ป่าสักนะครับ คือแม่น้ำนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกับ เอ่อเชื่อมต่อกับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คลองระพีพัฒน์พวกนี้เชื่อมต่อกัน วันนี้ผมก็ เดินมา คนเดียว นะครับ เดินมาคนเดียว เข้ามาในเขตที่ไม่มีใครเขาเข้าเข้ามากัน นะครับ ก็ มีต้นไม้ใหญ่ๆ เหมือนกับ ที่เขา ไหว้อุโบสถเก่านะครับ มีหลวงพ่อ เอ่อพระเก่าๆพระพุทธรูปเก่าๆที่เขาไหว้กันอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้คือไม่มีใครเข้ามานะครับ ผมเดินเข้ามาแค่คนเดียวนะครับ เขาบอกว่าเขาจะ เอ่อ ขุดเอา ไม้ตะเคียนขึ้นมายังไงยังไงไม่รู้นะครับ แต่ก็ผมก็ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น ก็เลยเดินลองมาดูก่อนสำรวจพื้นที่ดูก่อน ดูเลยครับเพื่อนๆครับ ขนาด ขนาดต้นมะขามนะ ยังใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็แปลว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ย อาณาเขตของวัดก็แปลว่าใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ ดูนะครับ มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ดู ก็ วันนี้ เป็นวัน เป็นวันธรรมดานะครับ เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วัน เอ่อ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เด็กคนจะมาเที่ยวกัน แต่ไม่มีใครเดินเข้ามาตรงนี้หรอกครับ ไม่มีใครเดินเข้ามาแถวนี้หรอก มีผมแหละเดินเข้ามาเดียว นะครับ ผมก็อยากจะสำรวจ ว่าวัด มะขามโพงเนี่ย วัดเก่าแก่ที่คนเขามา ขอ โชคขอลาภขอหวยอะไรก็แล้วแต่นะที่ว่าเขาขอกันได้มาเนี่ย ที่ถูกกันนะแล้วก็ จนดังขึ้นมาได้นะครับ อยู่ๆก็ดังขึ้นมาแบบโอ้โห เมื่อปีปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็ยังไม่ดังผมก็มาอยู่ครับมาเล่นอยู่ แล้วอยู่ๆปีนี้ ดังกระหึ่มมากแล้วก็คนเต็มวัดเลยนะครับแล้วก็ร้านคงร้านค้าเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีพระนะครับ ไม่มีพระสงฆ์นะครับ ไม่มีพระสงฆ์เดินไปเดินมาสักสักสักรูปเลยนะครับ อ่าผมไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ ฝั่งโน้นแหละครับฝั่งที่ เขา กราบไหว้ อุโบสถโบราณโบราณนะครับตอนที่เช้าเมื่อตอนเช้าผมถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะ อุโบสถโบราณโบราณเก่าแก่ แล้วก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เขาไหว้กัน คือจริงๆแล้วรอบอุโบสถมัน คือจะมี เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ายัน ยันอูลูมอะไรสักอย่างแหละเป็นยันที่มีมีนี่ที่ที่นี่ที่เดียวนะครับยันเนี้ยคนเขามาไหว้มาบูชากันน่ะที่เขาถูกหวยถูกอะไรกันนั่นแหละ ก็เลยดังนะครับ บริเวณนี้ผมมุดเข้ามาคนเดียว นะครับ เดี๋ยว ก็เดินเดินดูเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆมาดู ต้นไม้ ที่ ใหญ่ๆแถวๆนี้นะครับ นะก็โอเค ก็นี่คือคือการเดินสำรวจนะคิดง่ายๆสำรวจ สำรวจพื้นที่ของวัดก็ถือว่าไม่ใช่ เล็กๆเลยเป็นวัดใหญ่มากเลยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ วัดใหญ่มากวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบวิดีโอไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็วิดีโอไลฟ์สดเมื่อเช้าก็พี่น้องเห็นไปแล้วนะครับอันนี้ครับกั้นพื้นที่ไว้ไม่ให้คนเข้าไปนะครับพื้นที่นะผมแอบเข้าไปดู <laughs> นะครับก็ขอจบวิดีโอไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ